เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับแฟนๆเกม Dragon Ball Dokkan Battle ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับทางตัวเกมนะครับผมเซิร์ฟ Japan นะครับได้ทำการปล่อยตัว EZA ตัวล่าสุดนะครับออกมาแล้วนั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่แทบจะถูกลืมเนาะเลยก็ว่าได้นะครับตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าตัวนั้นคือตัวอะไรนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนั้นก็คือก็คืออ่าอยู่ไหนวะเฮ้ยไม่นะไม่นะนายอย่าทำอย่างนี้สิโอเคครับหาตั้งนานเนาะตัวนั้นคือทาเปียนนะครับหรือฮิรูเดการนั่นเองนะครับได้รับการ EZA นะครับเขาปรากฏตัวครั้งแรกนะครับใน The Movie ที่โกคูนะครับแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าสามนะครับหรือเป็น แอล อาร์ ซูเปอร์ไซย่าสามชูเต่าสีเขียวที่เพื่อนๆได้เห็นในเกม Dragon Ball Dokkan นั่นเองนะครับผมมาดูในส่วนของ Passive Skill ของเขานะครับหลังจากที่ได้รับการ EZA แล้วนะครับความโหดเนี่ยเพิ่มขึ้นเลยนะครับจากปกตินะครับที่นำอยู่แค่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับจะนำยิ่งเยอะกว่าเดิมนะครับแต่เพิ่มแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือบวก เอช พี Attack and Defense นะครับบวกไปเลย หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้กับ Giant Form นะครับ Giant Form คือคืออะไรครับ Giant Form คือทีมลิงยักษ์นั่นเองนะครับที่สามารถแปลงร่างเป็นลิงยักษ์ได้นะครับผมก็จะมีลูกทีมนะครับค่อนข้างที่จะจำกัดสักนิดนึงเนาะสำหรับลูกทีมของทาเปียนนะครับผมมาดูในส่วนของ Super Attack นะครับของทางด้านของทาเปียนนะครับก็จะทำการนะครับเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมและพลังป้องเออไม่เพิ่มโอ้ยทุยจะทำการลดพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับของศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีมากเลยเนาะเอาไปลงในโหมด Super Battle Road ได้นะครับก็จะช่วยทีมได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับมาดูไฮไลท์ของทางด้านทาเปียนตัวนี้ดีกว่านะครับผมจะทำ Passive Skill นะครับผมจะทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เพิ่มที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับเขามาพร้อมกับความสามารถสุดโกงนะครับนั่นคือจะลด damage ที่ได้รับลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่โดยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะครับก็คือตัวเองจะลด damage ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ศัตรูตีมาร้อยนะครับจะลงแค่ห้าสิบนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ EZA แล้วโหดมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าฮิโรเดการหรือทาเปียนตัวนี้นะครับรวมถึงนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีไปอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมและจะทำการแปลงร่างนะครับเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับทาเปียนตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวที่ผมค่อนข้างที่จะถูกใจมากๆเลยนะครับในอนาคตผมว่าได้หยิบตัวนี้มาใช้อย่างแน่นอนนะครับผมมาดูในส่วนของ category นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวหนึ่งที่ category ที่เขาอยู่นะครับค่อนข้างที่จะประหลาดกว่าชาวบ้านสักเล็กน้อยนะครับเพราะเขาอยู่ทั้ง Movie Boss และ Movie Hero เลยเออถ้าแปลงร่างเป็นปีศาจมันก็จะเป็น Movie Boss ไงเออแต่ผมว่าแนะนำให้ไปลงกับทีมของทางด้าน Movie Hero ดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเกิดแปลงร่างเป็น ฮิรูเรกาแล้วเนี่ยมันจะหลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับถือว่าเอาเป็นตัวแท้งหนึ่ง turn ไปแล้วกันเนาะอะไรประมาณนั้นเนาะแต่ต้องบอกว่าตัวนี้ ผมค่อนข้างที่จะถูกใจทาเปียนตัวนี้มากๆเลยนะครับดาวลุงไปแล้วด้วยเออผมค่อนข้างที่จะอยากทำอ่ะอยากเอาไป test เลยตัวนี้นะครับผมมาดูในส่วนของ อ่าด่าน อี ซี เอ นะครับว่าใช้ตัวอะไรบ้างในการผ่านด่านนะครับผมในตัวที่ผ่านด่านนะครับตัวนี้จะกำหนดว่าจะต้องเป็น Category Connected Hope นะก็นะครับผม Category นี้ต้องบอกว่าเป็น Category ใหม่นะครับที่ จะมีทางด้านของไปกู้ฮังนะครับตัวใหม่ล่าสุดของทางเซิร์ฟ Global นะครับนำนะครับต้องบอกว่าเป็น lead ที่ค่อนข้างบัดซบชีวิตนิดนึงเนาะ อนาถเหลือเกินนะครับ lead นี้นะครับผม เพราะฉะนั้นทีมที่ผมจะแนะนำนะครับผมก็จะเป็นทีมสีเขียวล้วนนั่นเองนะครับผมใครที่มีทีมสีเขียวนะครับก็สามารถที่จะจัดลงทีมไปได้เลยนั่นเองนะครับทีมที่ผมจะเอาไปลุยก็หน้าตาจะ ประมาณนี้เนาะเออเพราะทุกตัวจะอยู่ใน Category Connected Hope ของทางด้านไปกู้ฮังทุกตัวเลยนะครับก็จะมี damage ที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับใส่ทางด้านของทาเปียนนั่นเองนะครับแต่จริงๆเราไม่ต้องซีเรียสก็ได้เนาะผมว่า ทาเปียนมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกเออจริงๆนะมันไม่ได้เก่งเวอร์วังอะไรขนาดนั้นหรอกครับเราใช้ตัวอะไรไปก็ได้เนาะแต่ก็เน้นเป็นสีเขียวหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นฝ่ายดีนิดนึงเป็นสีเขียวฝ่ายดีนะครับเพราะฝ่ายร้ายอ่ะผมไม่มั่นใจว่ามันจะตีเข้าไหมเนาะฝ่ายร้ายผมก็แนะนำให้เป็นฝ่ายดีแหละ สีเขียวนะเอาไปอัดเจ้าทาเปียนนะครับผมคิดว่าคงไม่ยาก กับความสามารถของเพื่อนที่ทางด้านของ ไอ ดี เรามีตัวเยอะอยู่แล้วเนาะและสีเขียวที่ยิงแรงก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวดีนะครับผม โอเคนี่คืออัปเดตนะครับผมล่าสุดของทางเซิร์ฟ Japan นั่นเองนะครับผมถามว่าเพื่อนๆถูกใจไหมนะครับก็ มันน่าจะมีคนที่เขาเรียกว่าอะไร อาจจะไม่ถูกใจนะเพราะว่าตัวนี้มันอยู่ดีๆมันไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเนาะมามาเฉยก็มา อี ซี เอ เลยเออค่อนข้างที่จะ แปลกประหลาดนิดนึงเนาะก็ถือว่ามาเก็บเพชรฟรีแล้วกันเนาะก็ตู้อ่าไม่ตู้ดิทุย อ่าด่าน อี ซี เอ นะครับจะมาประมาณวันที่แปดเวลาบ่ายโมงครึ่งนะปกติมันจะมาเวลาเวลานั้นอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิด ตู้มาเออไม่ตู้อีกแล้วโอ้ยถ้าเกิดด่านมาผมก็จะทำการนะครับผม live stream ลงทาเปียนให้เพื่อนๆได้ดูอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับสามารถกดติดตามช่องของผมไว้ให้ได้เลยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการ live stream สดนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม